สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกับมีแนวทางครับแนวทางเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ กมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่29แล้วครับ ครับแนวทางมื้อนี้ก็เป็นของเก๋ใหญ่ล่ะครับ เก๋ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับ ครับผู้เลขสูตรเลขคำนวณดีครับ เดินดีตลอดครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ แนวทางการเดินทางของเพิ่นก็ดีมาตลอด ก็ FC ก็คือสิได้เห็นอยู่เนาะครับเนาะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ของเพิ่นก็เข้ามาประจำแล้วครับครับ คำว่าหลุดนี่ยากแล้วครับ ครับสำหรับเลขวิ่งเลขรูดครับ เข้าตลอดครับ ครับ ก็มื้อนี้ก็เพิ่นได้ส่งมาเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ สำหรับชุดรัฐบาลไทยก็ยังบ่ทันได้มาเด้อครับเด้อครับรอติดตามครับไปเรื่อยๆก่อนครับ สำหรับ เอา ก่อนสิเข้าไปเบิ่งของเพิ่น งวด มื้อนี้ งวดวันนี้ครับก็เบิ่ง งวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะครับเอา งวดที่แล้วของเก๋ใหญ่ก็เข้านะ สำหรับรูดครับวิ่งรูดวิ่ง ครับ เลขวิน ก็มาดีครับ เดินดีครับ การเลขรูด รูดไปที่8กับ2ครับกลมเด่น2ครับ ครับงวดที่แล้วเลขที่ออกนะครับเนาะครับ8ครับ85 85 85 24 8524ครับ เลข ล่างก็เป็น85แล้วครับ85 58นี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะครับเอา ก็58กับ8กับ2แหละครับกลมเด่น2ครับ เข้าบ่ทั้งสองแหละครับ ถือว่าเข้าทั้งสองนะครับเนาะครับ2กะมา8กะมาครับ เพราะวันออก24ครับเลขงวดที่แล้ว เลขงวดที่แล้วออก24ครับ เลขวินครับ ทางเกใหญ่วินไปเลข กะเลข4ตัวครับ มีเลข4ตัวก็มี0578 0578อันนี้เป็นเลขวินครับ เลขวินก็เข้า85 8กับ5ครับ8กับ5เข้า2ตัวแล้วครับ สำหรับจับคู่กับหลุดครับ จับคู่2ตัวเลข2ตัวจับคู่ก็20 27 28ครับอันนี้เป็น2นะครับเนาะครับบ่มี24ครับ แล้วก็สำหรับหลัก8ครับ8เพิ่นก็ให้87 86 80ครับ86ซะ บ่แม่น85เนาะครับเนาะครับ8ก็มาครับ2ก็มา แต่ว่าจับคู่บ่แม่นครับอันนี้ก็ถือว่าผิดพลาดไปครับ ก็สำหรับเลข 3 ตัว 7 798 798 798 นะครับเนาะครับเอา ก็หลุดเลข 3 ตัวมีสองหางครับ058 58อยู่ข้างล่างพี่ครับเป็น0ซะครับ ให้เป็น258ก็บ่เข้าละครับเพราะว่ามัน258ก็คือเก่าละครับ ครับ5กับ8มาอยู่ครับ ก็นี่เป็นชุดที่แล้วครับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วเนาะครับของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับเอาไปต่อครับสำหรับตัวเลข ครับ จับคู่หลุดครับจับคู่หลุด เก๋ใหญ่ก็ขอโทษขออภัยเพิ่นว่าครับ งวดนี้เอา3ตัวเลยเพิ่นว่าแตก3ตัวละที่นี่ ครับบ่มีหลุด ถ้าอาทิตย์ได้เข้าก็เอาเข้าตลอดนะครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับ ถ้า อาทิตย์เข้าก็เข้าตลอดถ้าอาทิตย์บ่แบบที่ว่า เลข มันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ ครับเพิ่นก็ว่าขอโทษขออภัยอยู่จับคู่นะครับ เอาเป็นเลขลาวนะครับเนาะครับ จะคุกคักในจังหน่อยครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา วันที่29นะครับเนาะมื้อนี้ครับวันที่29มกราคมพ.ศ. กับ68คือเก่าล่ะครับ ครับสำหรับเลขรูด เลขรูดเจ๊ใหญ่นี่บ่เคยหลุดล่ะครับบ่ว่าไทยว่าลาวเลขรูดครับเลขวิ่งเลขรูด งามอีหลีครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นสูตรคำนวณของเพิ่นแน่นอนอยู่ครับ รูดไปที่6ครับ6กับ9 6กับ9มี2ตัว เลขวินครับ เลขวินเอาไปวินครับเอาไปจับเอาครับ เพิ่นให้มา2 6 1 1 9 1 9 0 2 6 1 9 0ครับมีเลข5ตัว มีเลข5ตัวครับชุดนี้ เลขวิน5ตัวนะครับเด้อครับเอาไปวินเบิ่ง ครับสำหรับจับคู่ครับ เพิ่นก็จะหนักไปทั้ง6ครับจับคู่นะครับเด้อเลขจับคู่ ครับมี6 6 6 6 6 9 6 1 รูด6นะครับรูด6เก่งไปทั้ง6ครับ สำหรับ 9 โอ้ ก็มี 60 อีกครับ 60 รูด 6 ไปเลยครับ 60 59 ครับ 59 59 94 ครับ มีเลขหกคู่นะครับเด้อครับ มีเลขหกคู่ บ่หยังมากมายเพิ่นว่าครับ ไม่มีอะไรครับ ครับ ก็มีสามตัว สามตัวสองหาง สามตัวสองหาง 6 9 0 6 2 0 ครับ ไปทั้งหกหลายครับ อันนี้เป็นของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เจ๊ใหญ่เมืองทอง เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทอง มีสามอาจารย์ครับ สำหรับทางช่องเซียนยาพาเลาะครับ มีปู่ขุน มีเซียนนอนนา แล้วก็มีเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ สามอาจารย์แค่นี้ครับ FC ผู้ใดอยากส่งมาก็มีตัวดีๆก็ส่งมาครับ ทางช่องเซียนยาพาเลาะนะครับเด้อครับ กลุ่มเด่นไปที่ 6 ครับ เลขกลุ่มเด่น ตัวนี้มี 5 ครับมื้อนี้ จับมาห้าคู่ มันบ่ตัดออกครับ เลขวิน ครับ สำหรับชุดนี้ เจ๊ใหญ่กลุ่มเด่นไปที่ 69 ครับ ตัวรองเป็นเบิ้ลนะครับเด้อครับ 66 ครับ 66 กับ 61 ครับ หนัก 6 ครับ เลขชุดนี้ของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เก่งไปทั้ง 6 เอานี่ครับ แคปหน้าจอได้ครับ ตัวเลขสวยๆ งามๆ เอามาต้อนมาฝากครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับผู้มักครับ สำหรับผู้ขัดก็ผ่านนะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับ สวยๆ งามๆ เอามาต้อนมาฝากแหละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ